ก็ถึงแล้วนะครับ
ก็ หลวง
พ่อ
ทองคำแท้
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาจากรายการ
สวัสดีครับ ตามไปดู
อ่า
เราจะไปดูอะไรกันครับ
ไปดูอะไรวะ
ไปดูดิ
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เราไปที่วัดอะไรครับ มานะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาว่าคนนี้ครับคนจะไปวัดกันไปทำอะไรนะฮะ
เรา ครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัด
ไตรมิตร
ไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะฮะ
อยู่ข้างหน้าเรานี่นะครับ
ก็คือมณฑปนะครับเรียกว่ามณฑป
มีทั้งหมดสามชั้น
ใช่ครับชั้นแรกนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเยาวราชส่วนชั้นที่สองนะครับก็จะเป็น
พิพิธภัณฑ์ เป็น พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทองคำ
หลวงพ่อ นะครับแก้มันนะครับ
<laughs>
ส่วนสามนะครับก็เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่สุดในโลกนะครับเป็น
ประเมินค่าไม่ได้ เป็นทองคำแท้ด้วย
เป็นหลวงพ่อทองเป็นหลวงพ่อทองคำนะครับ
เป็นทองคำแท้
ส่วนใครที่จะมาวัดนี้นะครับก็นั่งรถเมล์สายสี่สิบนะครับมาได้ครับแล้วก็ลงที่เซเว่นเข้าเซเว่นซื้อสลิปปี้แล้วก็มาที่วัดอ่า
โอ้โหนั่งเลยครับ
มันร้อนมาก
ละเมอเพ้อครบทุกอาการเมื่อฉันนั้นได้มาพบเธอโอ้ยโอ้ยเมื่อได้พบเธอ ฉันหายใจเข้าออกตอนนี้นะมันก็มีแต่เธอ มีแต่คำถามทำไงถึงจะได้เจอเธอเป็นอย่างนี้ทุกวันเรื่อยมา
ก็ถึงแล้วนะครับ
ก็ หลวง
พ่อทองคำ
ทองคำแท้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ประเมินค่าไม่ได้ครับผม
ชมเลย
ว่ามีฉันคอยห่วงใย จะลำบากเพียงไหนจะนานแสนนานเท่าไรอยากบอกให้รู้และเข้าใจคือลมหายใจ
นี่ครับ มาโยนนะครับ เหรียญไม่เข้าไม่เข้าเลย
เข้าบาทบาท ใช้เหรียญ บาท
ได้ไม่เข้า
บาท
อ่า
ใช้เหรียญบาท
ระวัง บาท นี่ครับการโยนอย่างแม่น
เราต้อง หนึ่งหนึ่ง อ๋ออีกฐาน
ขออธิษฐานต้องอธิษฐาน
อย่างก่อนสองก็
โยน
สามก็
อธิษฐานนะ
เอ
นี่คือ
วันละสองเวลาคือตอนหลับตาและลืมตาไม่เป็นทำอะไรตัวฉันก็ไม่เข้าใจไม่เคยมีใครทำให้เป็นอย่างนี้ว่าเจอคนที่จะมีใจ หวังว่าในอนาคตเราจะเป็นคู่กันทำไมอย่างนั้นฉันคงโอ้ยโอ้ย
รู้ไหมหรือเธอคงไม่รู้จริงๆว่ามีฉันคอยห่วงใย จะลำบากเพียงไหนจะนานแสนนานเท่าไหร่อยากให้เธอรู้และเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวัน
ยัง
ต่อ
จาง
ตอนนี้
ก็
มาถึงช่วงสำคัญของรายการแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเวียนเทียนกันนะครับ
เทียน นะครับในวันวิสาขบูชานะครับ ผมว่าทุกคนก็คงน่าจะเวียนเทียนแล้วครับ
อ่า เข้าไป
ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่เธอหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ ลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่เธอ
คิดถึงเธอวันละสองเวลา
Action
ครับ
ก็เวียนเทียนกันเสร็จแล้วนะฮะ
ก็อิ่มบุญ
การทั่วหน้าเลยนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดปทุมคงคานะครับจุดหมายปลายทางของเรานะครับ
วัดปทุมคงคา เราเป็นจุดกำเนิดของโรงเรียนปทุมคงคาเรานะครับ
ก็อยากจะเป็นคู่กัน คงจะมีสักวัน ทำไมอย่างนั้นฉันคงโอ้ยโอ้ย
ลม หายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่เธอ
คิดถึงเธอวันละสองเวลาคือตอนหลับตาและลืมตาไม่ได้เป็นทำอะไรตัวฉันก็ไม่เข้าใจไม่เคยมีใครทำให้เป็นอย่างนี้
วันนี้ก็เป็นวัดที่สองนะครับ วันนี้นะครับเป็นวัดที่สองที่เรามา
ปทุมคงคาของเรานะครับ เป็นไงครับรู้สึกทำบุญวันนี้รู้สึกไง
รู้สึก สบายใจแล้วก็ชื่นใจอิ่มบุญนะครับ
บุญนะครับ ก็อยากก็ อยากให้มาทำบุญในวันสำคัญอย่างนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้มาทำบุญกัน หรอก ส่วนมากก็ไปชอบไปเที่ยวเนี่ยก็ หาโอกาสดีๆนะครับ มาทำบุญกับครอบครัวมากับคู่รักเราหรือว่า
ใช่ครับ
คนเดียวก็ได้นะครับ
ก็อย่าไปยึดติด
กับ
กับวัตถุมากนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับหันมาเข้าวัดบ้างมันจะทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นก็ได้นะครับ
ครับผม และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมติด
ตามพวกเราได้วันเวลานี้นะครับ
ติดตามพวกเราได้ที่ ช่องทางนี้นะครับ รู้ดิ
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ แล้วก็
ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ
อยากให้
แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
กับ
สวัสดีครับ
และอย่าลืมติดตามชมรายการ
เฮ้ย ไม่จบเหรอ
ต้อง
ต้องมาดู
ดู
หายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอ